วันนี้เรามาวัดภูทองเทพนิมิตนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหลวงพ่อทันใจนะคะ อยู่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี วัดหลวงพ่อทันใจเนี่ยก็คือว่าชาวบ้านมีความเชื่อว่าสามารถมาขอพรหรือ บนบานแล้วก็ได้ดังใจปรารถนานะคะ ถ้าใครสนใจก็ขอเชิญได้เลยนะคะ เป็น ตรงที่ไหว้ธูปเทียนดอกไม้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูองค์พระข้างบนก่อนนะคะ นี่ค่อยชัดหน่อย นายแบบ อันนี้คือไซดักเงินดักทอง <laughs> ไปขึ้นไปข้างบนกัน องค์พระใหญ่มาก องค์พระใหญ่มาก เห็นองค์พระเต็มองค์ไหม ไหว้พระ มีคาถาหลวงพ่อทันใจด้วยนะ ตัวไหว้ไหม ค่ะ เทียบกับคุณหมีนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูวิวรอบๆนะคะ ปล่อยให้คุณหมีอธิษฐานขอหลวงพ่ออยู่นะคะ ว่าเขามีความใฝ่ฝันว่าเขาจะเอารางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็หวังว่าเขาจะสมหวัง อันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนี้อำเภอหนองแสง ตรงนั้นเขาเรียกหนองแสงเหรอ เฮ้ย น่าไป น่าไป คือเตี้ยนะคะ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ได้ไอ้นี่มาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไปโยนหลังวัดที่มันจะเป็นจุดชมวิวเป็นหน้าผา เขาจะปลูกต้นอันนี้เหมือนต้นยางนา แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ยางนาหรือเปล่านะ
อ๋อยืดๆเนี่ยเหรอ
ได้ มันก็ใช้ด้วยกันได้ หรือตัวจะงุบลง เคาะไหม มันจะไม่เสียงดังเหรอ กลัวเสียงดังมาก อ่ะ ต้องเคาะทุกอันนะ เสียงจะดังไปปะ เสียงดังกังวาน ฝั่งนี้ไม่มีที่เก็บ เสร็จแล้ว เหลือลงไปกราบพระ ข้างล่างเนาะ อะไร <laughs> คืออะไร ต้องการเงิน20 บาท <laughs> เดี๋ยวซื้อดอกมา เสียงอะไรอ่ะ ดอกไม้สวยนะ เนี่ย คุณยายเขาทำเอง น่ารัก น่ารักดีเนาะ ตรงนี้มันจะมีอะไร ข้างใน
มีเสียงเซียมซีด้วย แล้วก็อ๋อนี่ไง ปิดทองไหม ลืมเราต้องหยอดด้วยนะเนี่ย มีของอะไรเนี่ย อันนี้บริจาคโรงพยาบาล อันนี้สำหรับโรงเรียนเด็กนะคะ เดี๋ยวเราต้องถวายสักหน่อยเนาะ องค์นี้เหรอ องค์ไหนอีก นี่ หน่อยไหม โอ้ จ้วงเลยไหม เยอะมากอ่ะ ใช่ไหม ใส่บาตรด้วยเหรียญ ความหมายคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เห็นวัดหลายที่เขาก็ทำแบบนี้ เราก็ทำต่อๆกันมา โดยที่เราไม่รู้ความหมายเลย คนอื่นอาจจะรู้นะ แต่เราไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปถามกูรู Google อีกทีหนึ่งก่อน ว่าหมายถึงอะไร บาทสุดท้าย ให้หมดเลย สาธุ
โอเคค่ะ กลับบ้านกัน